สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ ใกล้จะเดือนกันยายนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะคะว่าในเดือนกันยายนนี้เนี่ยดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ จะได้ใช้เป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ จะได้ มีอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง หรือจะต้องแก้ไขทำอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณอยากดูส่วนตัวนะคะ ก็ทักมานะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ แบ่งราศีเป็นแบบเดือนต่อเดือนนะคะ คุณเกิดเดือนมกราก็อยู่ในราศีมังกร คุณเกิดเดือนกุมภาพันธ์ก็อยู่ในราศีกุมนะคะ เป็นเดือนไปเลยนะคะ ไม่แบ่งตามวันที่นะคะ อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกคนนะคะ เดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คือคนที่เกิดวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเกิดเดือนไหนก็ไปฟังเดือนนั้นนะคะ ได้เหมือนกันอ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนกันยายนนี้เนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ กรกฎาคมนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เรามาดูกันว่าเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในไพ่พรหมญาณ เทพพรหมทุกพระองค์นะคะ ขอให้อวยพรอวยชัยชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ สาธุ โอเคอ่ะ โอเคอ่ะ มาดูกันค่ะว่าชาวราศีกรกฎนะคะ เดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร ของเบ้งมาแล้วนะคะ ของเบ้ง <laughs> ต่อด้วยไฟเชียว ของเบ้งนะคะ เป็นอะไรที่เดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ต้องวางแผนชีวิตคุณ ด้วยความ ระมัดระวัง เอ๊ะยังไง <laughs> ระมัดระวังอะไร เพราะไฟมาเนี่ย เงินร้อนเลยนะคะ วางแผนการเงินดีๆนะ ไม่งั้นเงินคุณจะร้อนได้นะคะ เงินมาแล้วเงินก็ไปเลยทีเดียวนะคะ ราชสีห์นะคะ ราชสีห์นี่ ถ้าทำอะไร ด้วย ที่เป็นไปตามแผนที่วางไว้นี่จะสง่างามอย่างราชสิงห์ โอ้โห สวดมนต์ไหว้พระเลยนะคะ ทำบุญเยอะๆ เดือน กันยายนนี้ชาวราศีกรกฎนะคะ พระแม่อุมาทรงเสือ แต่ปัญหาอะไรที่เข้ามาเนี่ย คุณก็จะแก้มันได้ หนุมาน โอ้โห ช่วงนี้งานวิ่งหางานเหมือนกันนะเนี่ย พระพรหมฤาษี ว้าว พระพรหมฤาษีเมตตามหานิยม ความไม่เที่ยง ใช้ชีวิตให้มีความ balance นิดนึงนะคะ โอ้โห ทศกัณฐ์ออกรบเลย ทั้งทศกัณฐ์ออกรบ ทั้งไพ่พระเพลิงเลยนะเนี่ย ชาวราศีกรกฎคะเดือนนี้ โอ้โห กฎแห่งกรรม พญายมราชเลย โอ้โห เทพ กามเทพ แต่กามเทพดีอยู่นะคะ กามเทพเนี่ยขึ้นคู่กับพญายมราชเลย จะมีการจุด จะมีอะไรจบนะ ว้าว ไพ่ใบสุดท้ายพระแม่ลักษมีนะคะ ชูวี่พระแม่ลักษมี <laughs> มาช่วยชีวิต โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ ขงเบ้งคือการวางแผนชีวิต ทำอะไรต้องวางแผนให้เป็นไปตาม step นะคะ วางแผนดีๆเลยนะคะ ถ้าวางแผนไม่ดีเนี่ย การเงินก็จบได้นะ <laughs> เพราะว่าเอาเรื่องเงินก่อนเลยนะคะ คือรู้สึกว่าการเงินน่ะ มันเป็นเงินร้อนนะ ช่วงนี้เดือนกันยา ถามว่าเงินเข้ามาไหม เข้ามานะ แล้วเยอะด้วย เข้ามาเรื่อยๆต่อเนื่องเลยอ่ะ แต่ถ้าคุณวางแผนไม่ดีเนี่ย เงินมันก็จะกลายเป็นเงินร้อน เงินที่เข้ามาแล้วหมดไป เพราะดูแล้วมีภาระเยอะนะคะ มีภาระเยอะอ่ะ มัน ไม่เชิงว่าเป็นเฉพาะเรื่องเงินนะ เพราะว่ามันมีไพ่ที่แบบ อุปสรรคมันเยอะอยู่เหมือนกันอ่ะ เหมือนปัญหารอบด้านอ่ะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ การเงินเด่นมากนะ ให้ใช้เงินแบบ ประหยัดเลยทีเดียว เดือนกันยายนนี้เป็นเดือนแห่งความประหยัดและวางแผนการเงินให้ดีนะคะ เงินมันจะมา แต่ถ้าคุณใช้แบบสุรุ่ยสุร่าย ใช้เงินแบบ ไม่มองตัวเอง ใช้เงินแบบ ไม่เก็บอะ เงินมันจะไม่อยู่นะคะ ชาวราศีกรกฎเน้นเรื่องเงินนิดนึงนะ เพราะว่า มันดูวุ่นวายใจอะ <laughs> นะ เพราะว่าเงินมันมาคุณเป็นคนเก่งอะเป็นคนเก่งที่ทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งงานอะไรที่เสี่ยงงานอะไรที่ไม่ดีหรือผิดกฎผิดกฎหมายหรือผิดอะไรเนี่ยอย่าไปทำ มันจะนำมาซึ่งปัญหาปวดหัววุ่นวายใจได้นะคะกับงานนะคะ ดูแล้วเนี่ย มันจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆด้วยนะในเดือนกันยายนนี้นะคะ ใครเป็นหมอดูเนี่ยงานจะดีมากนะงานหมอดูจะทำเงินให้คุณเลยแหละ งานอะไรที่เกี่ยวกับ จิตวิญญาณ <laughs> อะไรประมาณนี้ หรืองานที่ใช้ความรู้ความสามารถใช้ความสามารถเฉพาะตัวความสามารถเฉพาะอย่างเนี่ยมันจะไปได้ดีและทำเงินนะคะเพราะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ของงานใดงานหนึ่งที่ใช้ความรู้ความสามารถงานเฉพาะทาง ของเดือนของชาวกรกฎมันจะมีงานนี้ขึ้นมาลักษณะเหมือนแบบ มันจะมีการจบงานใดงานหนึ่ง นะคะแล้วเริ่มต้นงานใหม่ งานนี้ด้วยแล้วเป็นงานที่มันจะทำ เงินมันจะทำให้มีรายได้เข้ามานะคะ แต่อะไรยังไงคือ คุณต้องหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระแล้วทำจิตใจให้แบบ ทำจิตใจให้สงบ เวลาที่คุณนั่งสมาธิแล้วมีจิตใจสงบเนี่ย ปัญญามันจะมาพอคุณมีปัญญาปุ๊บเนี่ยคุณก็จะทำอะไรก็ได้อะที่คุณแบบ อยากจะทำคุณจะทำอะไรที่ ได้เงินทำอะไรที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จอะเพราะว่าช่วงนี้ จะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาเข้ามาแล้วนะแต่ ถ้าคุณวางแผนไม่ดีคุณก็จะเอาเงินน่ะโปรยมันทิ้งเอาเงินกลับมันออกไปกับ ทุกอย่างรอบตัวคุณน่ะ ให้สมมุติว่ามีเงินเข้ามาเนี่ย ก็แบ่งวางแผนเป็นสัดเป็นส่วนเลยว่าใช้หนี้เท่านี้กินเท่านี้เก็บเท่านี้ถ้าคุณทำได้การเงินคุณจะ เสถียรและเป็นไปในทางที่ดีนะคะ อย่างที่บอกเพราะว่าไพ่ใบแรกคือการวางแผนนะคะ แล้วถ้าใครวางแผนเกี่ยวกับการซื้อบ้าน ซื้อรถอย่างเงี้ย ก็ยัง มีถามว่ามีโอกาสไหมมีนะมีโอกาสเข้ามาเลยแต่ก็อย่างที่บอกว่าคุณต้องวางแผนดีๆเก็บเงินดีๆแล้วพวก หลักฐานบ้านช่องเนี่ยคุณจะแบบสำเร็จดีอะแต่ถ้าคุณวางแผนไม่ดีมันก็ตกเหวได้อะค่ะไพ่ราชสิงห์ไพ่ราชสีห์นะคะไพ่ใบนี้ตกหลักฐานบ้านช่องถ้าคุณวางแผนไม่ดีนะคะการเงินหรืออะไรเกี่ยวกับบ้านคุณมันก็ไม่ดีไปด้วยนะมันจากที่คุณยืนอย่างสง่างามมันก็จะตกได้ถ้าคุณไม่วางแผนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการงานเนี่ยบางทีคุณทำหลายอย่างเกินไป ให้โฟกัสหรือว่า ให้โฟกัสหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะมันจะสำเร็จกว่าทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะลองดูว่าเอ๊ะช่วงนี้หรือใกล้ๆกันยายนเนี่ยถ้าคุณมีความคิดอยากทำนั่นอยากทำนี่อยากทำนู่น ให้ลดลงมานะคะให้ทำให้น้อยลงโฟกัสเป็นอย่างสองอย่างหรืออย่างเดียวยิ่งดีนะคะทำอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะมันจะสำเร็จได้ดีถ้าคุณทำพร้อมๆกันหลายอย่างเนี่ยมันจะทำให้การวางแผนหรือการ อยู่ตรงกลางของชีวิตคุณน่ะมันน้อยลงนะคะเหมือนแบบคุณทำหลายอย่างอ่ะ อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้มันก็เลยไม่ balance นะคะมันต้อง balance ชีวิตให้มัน พอดีกันอยู่ตรงกลางอ่ะ ประมาณนี้นะคะมันถึงจะดีนะคะ ส่วน อย่างที่บอกการงานเนี่ยมันจะมีการจบและเริ่มต้นใหม่นะให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ คุณทำหลายอย่างมันก็เลยกลายเป็นว่าทุ่มเทได้ไม่ดีพอบางงานหรืออะไรมันก็เลยต้องกลายเป็นแบบเฮ้ยมันต้องจบลงประมาณนี้ อย่าทำหลายอย่างแค่นั้นเองนะคะแล้วมันจะ ง่ายขึ้นมีความสุขมากขึ้นถ้าคุณทำงานทีละอย่าง สนใจ ทีละอย่างนะคะ ส่วนครอบครัวนะคะครอบครัวเนี่ย ต้องวางแผน ครอบครัวนิดนึงนะคะว่าเอ้ยช่วงนี้ จะ ทั้งเวลาทั้งการเงิน นะคะแบ่งสรรปันส่วนเวลาให้กับครอบครัวคุณด้วยเพราะมันก็มีความเสี่ยงกับหลักฐานบ้านช่องกับอะไรเงี้ยแต่ว่า ช่วงนี้นะคะคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ดูแล้วมันก็มี ปัญหาเข้ามานะคะบางคู่เนี่ย อาจจะมีการ <laughs> จบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะก็ไม่อยากจะพูดว่ามันจะมี คือบางทีมันปัญหามันมาเยอะอะรุมเร้าเข้ามา มันไม่ได้เกี่ยวกับ มือที่3นะคะแต่มันเกี่ยวกับการ balance ชีวิตของคุณน่ะคุณต้องให้เวลากับครอบครัวด้วยไม่ใช่ว่ายุ่งมุ่งแต่งงานจนเกินไปจนทำให้ชีวิตครอบครัวมันจบลงนะคะ ส่วนคนที่โสดเนี่ย คนโสด อาจจะมีผู้ใหญ่ ใจดีนะคะเข้ามาในชีวิตคุณได้ เป็นคนที่จะเจอกันจากการเดินทางนะคะเป็นชาวต่างชาติได้เหมือนกันนะคะคนโสดนะคะชาวราศีกรกฎนะ <laughs> เป็นคนที่มีอายุมากกว่าจะเข้ามานะคะ แต่คุณยังแบบ ไม่ค่อยมีแผนอะไรเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่จะแบบเฮ้ย อยากโฟกัสอยากมุ่งแต่งานนะเพราะดูแล้วแบบอยากทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันอย่างที่บอกว่าอย่าทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะค่อยๆโฟกัสค่อยๆเน้นไปทีละงาน2งานก็พอนะอย่าเยอะนะคะไม่งั้นมันจะหนักเกินไปทำให้คุณรู้สึกแบบใจร้อนวุ่นวายใจได้นะคะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ เริ่มเขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนใจแล้วทำให้แบบ ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยใจที่สงบด้วยพลังด้วยกำลังใจที่ใช้ปัญญามากกว่าอารมณ์นะคะ อะไรที่รู้สึกหนักใจเครียดทุกเรื่องน่ะทิ้งมันไปให้มันจบไปกับเดือนสิงหาคมอะไรอย่างเงี้ยนะเริ่มต้นใหม่กับสติปัญญาเริ่มต้นใหม่กับจิตใจที่สงบนิ่งในเดือนกันยายนนี้แล้ววางแผนชีวิตคุณมันจะง่ายขึ้นเวลาที่มีสติอะมีปัญญาอะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ แล้ว ไพ่สรุปคือไพ่พระแม่ลักษมีนะคะ คือโชคเนี่ย จะเข้าข้างคุณแล้วอะชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนกันยายนเนี่ยโชคจะเข้าข้างคุณแล้วเงินมันจะมาความรักที่ดีมันจะมาชีวิตที่ดีมันจะมานะคะแค่คุณต้องเปลี่ยนใจ สงบสติอารมณ์ใช้ความใจเย็น เปลี่ยนไฟให้เป็นพลังอะอะไรลบๆอย่าไปนึกถึงมันอะไรที่ลบๆหรือมองโลกในแง่ร้าย อย่าไปคิดถึงมันทิ้งมันไปให้หมดนะคะ แล้วหมั่นสวดมนต์ทำบุญไหว้พระเข้าวัด นั่งสมาธิ มันจะทำให้คุณมีปัญญาเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างมันจะมาค่ะมันมาด้วยตัวของมันเองนะคะขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนโชคดีและเข้าถึง ธรรมะและมีปัญญาบารมี ในการใช้ชีวิตด้วยเหตุและผล นะคะขอให้คุณโชคดีทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ